ด่วนไทยพบฝีดาษลิงรายแรกโผล่ที่ภูเก็ตวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนายแพทย์โอภาสการย์กวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตพบผู้ป่วยสงสัยโรคฝีดาษวานรจึงส่งทีมปฏิบัติการสอบสวนควบคุมโรค กองระบาดวิทยาและสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบเอ็ด นครศรีธรรมราชลงพื้นที่สอบสวนโรคร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมพบว่าผู้ป่วยรายดังกล่าวเป็นเพศชายสัญชาติไนจีเรียอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีมีประวัติเดินทางมาจากประเทศไนจีเรียให้ข้อมูลการป่วยว่าเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนมีไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกมีผื่นแดงตุ่มนูนแดงตุ่มหนองเริ่มจากอวัยวะเพศลามไปที่ใบหน้าลำตัวแขนเก็บตัวอย่างส่งตรวจหาเชื้อก่อโรคเบื้องต้นผลการตรวจ พี ซี อาร์ พบเชื้อ Monkeypox ไวรัสโดยห้องปฏิบัติการที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและต่อมายืนยันโดยห้องปฏิบัติการกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ช่วงบ่ายวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมและทีมสอบสวนควบคุมโรครวบรวมข้อมูลการสอบสวนทางข้อมูลอาการทางคลินิกข้อมูลระบาดวิทยาและข้อมูลห้องปฏิบัติการเข้าพิจารณาในคณะกรรมการวิชาการภายใต้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมผลสรุปว่าเป็นผู้ป่วยยืนยันฝีดาษวานรที่พบในประเทศไทยเป็นครั้งแรกโดยได้ประสานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตเพื่อมอบหมายเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อดำเนินการติดตามและค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมพร้อมประเมินความเสี่ยงของการแพร่เชื้อในพื้นที่รับผิดชอบอย่างเข้มข้นนายแพทย์โอภาสกล่าวต่อไปว่าองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ไม่ได้ประกาศให้โรคฝีดาษวานรเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขเนื่องจากผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงพร้อมกันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศให้โรคฝีดาษวานรอยู่ในกลุ่มโรคติดต่อเฝ้าระวังตามที่ได้เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษาเรื่องชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังฉบับที่สองพศสองห้าหกห้าเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมสองห้าหกห้าที่ผ่านมาจึงขอให้ประชาชนทำความเข้าใจกับธรรมชาติของโรคนี้อย่าตื่นตระหนกและมั่นใจได้ว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมในการรับมือโรคฝีดาษวานรทั้งมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มงวดโดยกรมควบคุมโรคได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขกรณีโรคฝีดาษลิงโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า เพื่อติดตามสถานการณ์การระบาดอย่างใกล้ชิดที่ผ่านมาเคยคัดกรองและส่งตรวจในผู้ป่วยที่มีอาการเข้าได้กับโรคจำนวน สิบเก้า รายซึ่งผลตรวจพบว่าไม่เป็นฝีดาษวานรทั้งนี้การเฝ้าระวังผู้ป่วยฝีดาษวานรที่คลินิกนิรนามคลินิกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คลินิกโรคผิวหนังและโรงพยาบาลยังมีการตรวจคัดกรองและรายงานโรคตามนิยามผู้ป่วยสงสัยทุกรายโรคฝีดาษวานรเป็นโรคติดต่อต้องเฝ้าระวังตามพรบโรคติดต่อพศสองห้า ห้าห้าแปด ซึ่งแพร่โรคได้จากการสัมผัสโดยตรงกับผื่นตุ่มน้ำใส ตุ่มหนองจากผู้ป่วย จึงขอให้ประชาชนร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด โดยหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการสงสัยโรคฝีดาษวานรเช่น ตุ่มน้ำใส หรือตุ่มหนองที่ผิวหนังตามตัว และไม่ใช้สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น สถานการณ์โรคฝีดาษวานรทั่วโลก ข้อมูลณวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม จำนวนผู้ป่วยยืนยันทั่วโลก หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยแปด ราย พบผู้ป่วยยืนยันเพิ่มขึ้น หกสิบหก ประเทศ ประเทศที่มีผู้ป่วยสูง ห้า ลำดับแรกได้แก่ สเปน สองพันแปดร้อยสามสิบห้า ราย เยอรมนี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ราย สหรัฐอเมริกา หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ราย อังกฤษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ราย และฝรั่งเศส เก้าร้อยแปด ราย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ